นี่นะครับ คั่วหนูของเรา นะครับคั่วหนูของเราก็เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ พบกับช่องอีสานบ้านโคกนะครับ นี้เราจะพามา คั่วหนูนะครับ สูตรคั่วหนูจังหวัดสุรินทร์นะครับ สูตรคั่วหนูนี้ก็ ใบกระสังนะครับ ดับกลิ่นคาวนะครับ ดับกลิ่นคาวแบบ ได้ดีนะครับ ใบกระสัง ธรรมดาก็มีใบยอด้วยนะครับ แต่เราไม่มีเราก็แค่เอาใบกระสังนะครับ นี่ก็เราจะเอาใบ แบบสูตร คั่วหนูนะครับเอาใบกระสังตำนะครับ ตอนแรกก็ใส่ พริกเราตำไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ข่านะครับ นี่เราก็จะ เด็ดใบกระสังตำนะครับไปตามดูนะครับ นี่ครับเราก็ใส่ครกเราเด็ดใบอย่างนี้นะครับ ใส่ครกแล้ว วันนี้ก็เราก็ ตำให้เหลกนะครับ ตามดูนะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่ตะไคร้กับ ใบมะกรูดด้วยนะครับ ใส่ไปแล้ว ติดตามดูนะครับ นี่ก็ หนูของเรา ตามดูนะครับ นี่ครับตำเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่เละก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปลงกระทะเลยครับ ตามดูนะครับ นี่ครับ นี่เราก็ใส่พริกนะครับ ใส่น้ำมันไปแล้ว เครื่องเรานี่สุดยอดนะครับ นะครับจากเชฟ ครับ คั่วนะครับ ปรุงเครื่องเลยนะครับ เครื่องไปเลยให้เข้า ครับอันนี้ใส่ลายก็แคบลายครับ2 ช้อน คั่ว ใส่น้ำปลาเลย ให้ดีสัก2 ช้อนโต๊ะ โอ้ยดีแข็งเลย ครับ นะครับไฟอ่อนนะครับ หอมนะครับตอนนี้เครื่องเราสุดยอด แล้วก็ ใส่เนื้อนะครับเนื้อหนู เริ่มไข่แล้วครับตอนนี้ นี่ครับ นะครับ ตามด้วยกะทินะครับ ชุดนี้นะครับ อร่อยแน่นอนนะครับ นะครับเราก็รอให้มันสุกนะครับเดี๋ยวมาตามดูอีกนะครับ นะครับนี่ก็จะสุกแล้วครับเราปรุงอีกนะครับเราใส่ปลาร้าจาก สักหยดหนึ่งครับใส่ปลาร้าหน่อย ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับน่ากินมากนะครับ ดูนะครับ เครื่อง แล้วก็ใส่ใบกะเพราเลยครับ ดูนะครับฟังเสียงก็น่ากินแล้วนะครับ เราคน น้ำคลุกคลิกหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ น่ากินมากนะครับ ขอชิมไปจังหน่อย ขาดอะไร โอ้ย โอ้ยเสียบไหล ขอชิมนิดนึง หมดแล้วครับ นะครับ นี่ก็จะกินแล้วนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับฝาก ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับนี่ครับ สูตรคั่วหนูจังหวัดสุรินทร์นะครับ ของช่องอีสานบ้านโคกนะครับ ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ